Now find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask for more
มะขามแปรรูปสารัช
than this precious time? The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่เอมี่ไปทำมานะคะ โอ้โห นี่เลยค่ะ คือตัวช่วยที่ดีของเอมี่เลยนะคะ ในการล่องแก่งที่ศักดิ์สุภารีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ก็คือเสื้อชูชีพของคาราน่าค่ะ เพราะว่าเสื้อชูชีพของคาราน่านะคะ มีขนาดที่พอเหมาะพอดีกับตัวเอมี่เลยนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ สีสันก็เก๋ไก๋นะคะ มีช่องเล็กช่องน้อยสามารถใส่สิ่งของลงไปได้ แล้วก็ลอยตัวได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้ววิธีการสังเกตนะคะว่าความปลอดภัยของเสื้อชูชีพเนี่ยยังโอเคอยู่หรือเปล่าให้ดูที่สีนะคะ ถ้าสีซีดเนี่ยก็ควรจะตรวจสอบดูว่ามันมีอะไรชำรุดหรือเปล่า มันยังลอยตัวดีอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ต้องคอย เช็คสภาพนะคะ โอ้โห แต่ว่าเอมี่มั่นใจมากเลยนะคะ ในเสื้อชูชีพตัวนี้
Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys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 , we rowdy.
รักอ่ะและมั่นใจว่าในทริปต่อๆไปของเอมี่นะคะ ก็คงจะใช้เสื้อตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่เอมี่ไปทำนะคะ ได้ทั้งผจญภัยแบบลอยฟ้า ได้ทั้งผจญภัยแบบลอยน้ำนะคะโหยเรียกได้ว่า ใช้วันหนึ่งผ่านไปได้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ พอทำกิจกรรมเสร็จนะคะ ก็หิวค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าที่สวนศักดิ์สุภารีสอร์ทเนี่ยเขามีโซนที่เป็นร้านอาหารบริการด้วยนะคะ แล้วก็เอมี่ก็นั่งอยู่กับเจ้าของรีสอร์ทนะคะพี่อู๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โห เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาพักเยอะไหมคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์จะเยอะใช่ไหม็คะ
นะแต่ก วันธรรมดาก็จะมีบ้าง
activity ที่นี่มีอะไรบ้าง
หลักๆเลยขาดไม่ได้ล่องแก่งหินเพลิง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มียิงปืนเพนบอลมีรถ ATV
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมจากหอสูง34 ฟุต
ค่ะ
โดดหอลอยตัวครับ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า
ก็ ถ้ามาจากรายการ
ค่ะ
นะครับก็ ส่วนลด 10% นะ
โอ้อย่าลืมนะคะ
ครับ
บอกว่ามาจาก Across the World
Across the World
ได้ส่วนลดอีก 10% ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โห ตอนแรกเล่นมาก็คิดว่า โอ๊ย จะมีอะไรทานหรือเปล่า เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่ว่าที่นี่ มีอาหารบริการด้วยนะคะ เป็นในส่วนของร้านอาหารใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นอาหารไทยนะฮะแต่ว่ารสจัดจ้าน
อาหารไทยแล้วก็มีอาหารพื้นบ้านแบบที่รสจัดจ้าน
ครับ ครับ
นี่วันนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้หน่อไม้ไผ่ตรงนะฮะ
หน่อไม้ไผ่ตรง
ครับต้มจืด
ที่นี่เนี่ยหน่อไม้เยอะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
มาปราจีนก็คือต้องกินหน่อไม้ไผ่ตรงหน้าฝน
ค่ะ โอ
แล้วก็ผักกระเฉดจะรูดน้ำกระเฉดไร้นม
้ ค่ะ
คือ จะกรอบแล้วก็ ไม่เหนียวเหมือนจะกระเฉดธรรมดา ครับ
อ๋อโอเคค่ะ และอันนี้
อันนี้เป็นน้ำพริกลงเรือครับ
น้ำพริกลงเรือ
ครับก็เป็นกุ้งสับกับหมู แล้วก็
น่าทาน
ใส่กับพริกแกงนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีไก่ทอด
ปีกไก่ทอดแล้วก็ปลาสมุนไพร
ปลาสมุนไพร
แล้วก็ยำทะเลนะครับ
โอ้โห ยำทะเลเรียก
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มนี่ต้องแซ่บมากแน่เลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ ลองหน่อไม้ก่อนก็ได้ฮะ
ได้ค่ะ
What do you get when you fall in love? A guy with a pin to burst your bubble. That's what you get for all of your troubles. I'll never fall in love again. I'll never fall in love again. What do you get when you kiss a guy? You get enough germs to catch pneumonia.
มากันให้ได้นะคะจาก Across the World ลด 10% เดี๋ยวเอมี่กับพี่อุ๊ดขอรับประทานอาหารไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ใช้กำลังมาทั้งวันเลยค่ะพี่อุ๊ด
ได้ครับ
เราจะต้องเพิ่มไขมันเข้าไปหน่อยเพราะว่าเราไป burn ออกมาเยอะแล้วโหยแต่ว่าหน่อไม้ไผ่ตรงที่นี่หวานนะคะ
<laughs>
Don't tell me what
เราจะ รสชาติหวานๆอร่อยนะคะ
ลองดูเลยฮะลองดูเลย
about. 'Cause I've been there and I'm glad I'm out. Out of those chains that bind you. That is why I'm here to remind you.
โอ้
What do you get
แซ่บจริง
fall in love? You get enough tears to fill the notion. That's what you get for your
คุณผู้ชมคะ เอมี่ต้องขอทานอาหารก่อนนะคะ วันนี้ใช้พลังงานไปเยอะนะคะ
อืม
สัปดาห์หน้าเอมี่จะไปทำกิจกรรมเจ๋งๆที่ไหนนะคะ ต้องติดตามนะคะ
Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Rock and roll, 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 rock and roll,
I'll find the strength somehow to spread your wings and fly. And who